เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะกับอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยดีกว่า ช่แล้วค่ะครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องของห้างสปปรรพสินค้าโรบินสันค่ะคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นดีๆนะคะเขาบอกว่า,าโรบินสันสาขาชลมบุรีค่ะได้มีการเปิดเปิดตัวแบรนด์นะคะ Aero Postal ลค่ะคอลเลกชันแรกในประเทศไทยแล้วก็ในรูปแบบของ Shop in Shop นะคะพร้อมเตรียมคอลเลกชันเนี่ยต้อนรับซัมเมอร์อีกมากมายด้วยละคะ่ะใช่ค่ะเมื่อวันเสาร์ที่5มีนาคมที่ผ่านมานะคะทางด้านของห้างสปปรรพสินค้าโรบินสันสาขาชลมบุรีค่ะได้มีการเปิดตัว Aero p o s ส al ค่ะคอลเลกชันแรก ในประเทศไทยภายใต้ข้อตกลงนะคะระหว่างบริษัทห้างสบสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนกับบริษัท a e r o โร s พสทัลค่ะ โซอิงนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าผ้าลำลองสำหรับวัยรุ่นซึ่งครั้งนี้นะคะมีการส่งตรงจากนิวยอร์คค่ะในรูปแบบแฟลกชิฟ uh, โซ<อ>แล้วก็ช็อปอินช็อปค่ะบนพื้นที่กว่า200ตารางเมตรเลยนะคะให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เลือก m i x and Match ได้อย่างเต็มตัวแล้วก็เลือกตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่ชื่นชอบได้เลยค่ะค่ะแล้วก็ในคอลเลคชั่นนะคะที่เป็นโปรโมชั่นเลยต้องบอกว่าเป็นคอลเลคชั่นต้อนรับลมร้อนนะคะสปริงซัมเมอร์ค่ะที่เขาบอกว่าจะมาพร้อมกับ ทเทมหลักๆนะคะก็จะมีอีกมากมายเลยนะคะอย่างถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเสื้อกล้ามทีเชิร์เดรสนะคะคุณสาวๆด้วยการพิมพ์ลายในโทนสีหวานด้วยยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะลองไปเลือกชมกันได้นอกจากนี้เนี่ยทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาชมรมรีค่ะเขายังมีการจัดโปรโมชั่นดีๆนะคะให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาในร้านด้วยในครั้งนี้เพียงแค่นะคะคุณลูกค้าเนะะี่ยค่ะลองสวมใส่เสื้อผ้าในสไตล์ของเราเอง1ชุดนะคะ จากนั้นค่ะก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็พิมพ์นะคะแฮแนะคะเป็น hero portal นะคะแล้วก็โพสต์ลงใน Facebook หรือว่า Instagram ของตัวคุณเองนะคะพร้อมกับตั้งสถานะโปรไฟล์ค่ะเป็นสถานะเออเป็น ดูสาธารณะนะคะรับคุมปองส่วนลดไปเลยค่ะทันที20นะคะสำหรับที่จะซื้อสินค้าแบรนด์ดังกล่าวในราคาปกติทุกรายการนะคะโดยจะสามารถใช้เป็นส่วนลดได้ทันทีนะคะหรือว่าใช้ในการซื้อครั้งต่อไปภายใน15วันนับจากวันที่ได้ออกคุมปองด้วยซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถใช้ได้ยาวเลยทีเดียวอีกตั้งเดือนกว่าเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมใช่แล้วง่ายๆเลยใช่แล้วเห็นเชียร์กันแบบนี้ออกกระชากกันแบบนี้ใช่แล้วนะอยากได้เองด้วยอยากได้เองด้วยไปดูของจริง มาแล้วค่ะคุณผู้ชมสวยมากเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะเสื้อกางเกงนะคะรองเท้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็ไปหมดเลยะนะคะใครที่ชอบในการแต่งตัว mix and match เนี่ยสามารถไปดูกันได้ค่ะบูธเขาเนี่ยใหญ่โตเลยนะใช่ใชต้องบอกว่ามันจะได้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่จะได้รับความสนุกเลยทีเดียวนะกับการที่เราจะ เลือกนะคะในสไตล์ของเราเองนะคะพร้อมโปรโมชั่นดีๆที่เขาบอกว่าใกล้ที่จะมีการต้อนรับนะคะสปริงนิวที่เออสปริงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยใช่แล้วค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจในแบรนด์นี่ยหรือว่าสนใจในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยค่ะเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้แหละนะคะทางด้านของโรบินสันชนบุรีเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะมาพูดคุยกับเรานะคะทีนี้ว่าใครสงสัยอะไรสามารถไปโพสต์อ่าโพสต์ลงในซีทีวีซีทีวีของเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะถามเผื่อ นะคะ,ะ,คะสำหรับโปรโมชั่นะะดีๆแบบนี้นะคะ